เอาเลยเอาเลย
น้ำต้มน้ำต้ม
หมดแล้วเนาะ
แท้
ทำไว้ให้ทุกวัน
แก้วไม่ใส่เขามาทำไงก็เขาให้ทำให้
ขนาดบาดใจนี่นะ
บอกคนเดียวเลยอย่าให้เครียดนะทีนี้
เอาไม่ได้หรอก
งวดที่แรกก็ไม่ได้เครียดนะแต่ว่าเอาไม่ถูกเฉย
ไม่มีหรอก
เอาให้ได้อ้าวบอกไม่ได้
เอาสามตัวเลยอย่าเอาสองตัว
สามตัวเด้อ
สามตัวงวดที่แล้วน่ะได้สองตัว
ว่างานนี้ลูกคำนี่
จ้า
เอาจากสามตัวจะได้
สามตัวตรงตรง
ลำมันลอตเตอรี่
ได้ก็เขาจะบ้านถ้าถูกงวดนี้นะ
ใช่ มากถ้าสามตัวมันจะได้ได้หลาย
เอาดูในเอ็มที่ได้เอ็มเนี่ยทุกเคยเอ็มน่ะมาเนี่ย
เด็กคนสวย
แม่ไทยของเขาทำให้เนี่ยมาให้
ขันของพ่อบะหมี่เด้
โอ้
ขันอะไร
ขันครูพ่อขัน
ขันครู
ขันแปดมันอยู่ไหนเรา
ขันเปลี่ยนไม่ได้ทำขันโอยปวยพระไม่มีเออลืมไปได้ทำให้ที่หลัง
เออขอโทษ
ขอโทษเด้อเดี๋ยวทำเพราะออกจากล่างจะทำให้ทำให้เลย
ขอโทษขอขมาคนคิดไม่ทัน
คนทงแรกทำให้ไม่ถูกจังว่าเขาว่ามันหลายอย่างมันลืม
อย่าไปถือโทษโกรธเลยนะทำอะไรหรอก
เดี๋ยวทำให้คืนนั้นนี่ละ
ร่างก็ลืมเดหลายอย่าง
เอาตรงๆเลย
พ่อบอกเลยลูกคำเอ้ย
เออเอามันใช่ตัวเก่านี่ไหมเออเอางั้นแค่นี้ไม่ต้องบอกแค่นี้พ่อรู้แล้วลูก
ต้องมาแล้วนะเลย
อ่าแค่นี้ละ
มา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 ด้วยกัน
เดี๋ยวดอกหมุนมันยังบานเป็นแถวเนี่ยเขารอจะมาอยู่แล้วนะไม่ได้ถ้าไม่งั้นไม่จะจ้อยหรือไม่ได้
เออให้โชคให้ลาบลูกทุกคนเนาะ
เออขอเจริญ
บัวขาวไม่ได้เล่นเนาะลูกเนาะ
ต้องเอา
เนาะสองห้าแปด
จริงๆก็จ้านะ
สองห้าแปด
สอง
เอาสามตัวเด้อ
ก็ให้แล้วไม่ต้องพูดมาก
ตัวเดิม
ขันคู่ไว้หน่อยเด้อ
ทำไหนทำไหน
ขันคู่
ทำเขาเดียวเท่านั้น
ยายของวันนี้งวดเดียวงวดหน้าเนี่ยเขาได้ทำให้แล้วก็ ปิดก่อนเลยทีนี้ไม่ให้ดังหรอก
ผมเคยจ้า
ผมเคยแล้ว
ของวันนี้งวดเดียวทีนี้พอถูกแล้วทำให้แล้วจะขอปิดไว้ก่อนเลยทีนี้
ให้ลูกเต้าถูกหวยรวยเบอร์บ้างเด้อ เนี่ย
ขอโชคเด้อวันนี้เด้อ
ขอโชค
ขอโชค
ใครเนี่ย
ใครมาเดียวกันเดียวกันโอ้
มันก็นี้
ดีแล้ว
มาได้เนาะ
เอ้ยไม่กันมน
ทำเองจ้ะ
ทำให้ห้างให้มีนะแม่จะได้มี
เป็นห่วงยายเนาะมัน
ที่ได้จับให้ทุกปีทุกปีวันเด้อลูกเต้าหาวันนี้ จ้าจ้าจ้า
พาเนี่ย
เรา
ใครมาเนี่ย
มาเนี่ย
พิมพาเนี่ย
เดี๋ยวกันนี้
โอ้โอ้โอ้
เบอร์เด้อลูกเต้า
เจ้าโก
ถูกเบอร์
เอา
หา
เอาให้พาดิ
ปัจจัย
ไม่ต้องหา
เอา เอาดอกไม้จ้าลูกก็หลานคุณพาเอ้ย
นี่ผ่าเรียกเขาเนี่ยชอบอันไหน
เอาให้ได้ได้
ขออะไรจ้า
เอาขนลุกถ้าพูดถึงเรื่องพญานาคเนี่ยใครที่ว่ามีสายเนี่ยคืออยู่นี่ อาจารย์โก้ไอ้นกก็ยังว่าเคยอยู่นี่ด้วยกันเคยคู่ด้วยกัน
ไปเจอกันก็หลาม พากันว่าทำไมถึงไปรู้จัก แกก็มาอยู่รีสอร์ทแกมาสวนมาอะไรก็ฉันก็อยู่รีสอร์ทเนาะก็รู้จักกัน